ครับผม อยู่กับผมช่อง Jaranin คนบ้านๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิได้พาพี่น้องมาเบิ่ง เนี่ยพี่น้อง โอ้โห เป็นฮังนก <laughs> ฮังนกเด้อพี่น้องนี่เด้อ หลายคนอาจสิฮู้ หลายคนอาจสิบ่ฮู้ เฉลยเลยพี่น้อง นี่คือรังไข่ของนกคุ้มเด้อพี่น้อง นกขุมพี่น้อง นกขุมบ้านเฮานี่แหละ เนี่ยพี่น้อง สี่ฟองเต็มจำนวนพี่น้อง แต่ในความรู้สึกของผมเนี่ย <laughs> น่าสิเป็นฮังฮ้างเด้อพี่น้องเด้อ แม่เพิ่นอาจสิหนีแหละ เพราะว่าเบิ่งจากลักษณะแล้ว เป็นฮังฮ้างพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เพราะว่าปกติอะ ตามที่ผมเคยเห็นนะ ถ้าเห็นฮังแล้วแม่ก็ต้องอยู่ในฮังนำพี่น้อง บ่แม่นแม่ไหม เป็นตัวผู้ ตัวผู้เป็นคนฟัก ตัวแม่สิไข่ให้ตัวผู้ฟัก แล้วก็ไปหาคู่ตัวอื่นพี่น้อง สิเป็นลักษณะนี้พี่น้อง นกขุม อันนี้เป็น สงสัยเป็นฮังเก่าพี่น้อง เพราะตามประสบการณ์ผมนี่ แล้วก็เบิ่งฮังเบิ่งหยังนี่ บ่มีฮอยเข้าฮอยออกพี่น้อง โอ้ย เสียดายเนาะ เป็นฮังฮ้าง น่าสิฮังฮ้างล่ะพี่น้อง บ่แม่นฮังอันนี้ เพราะว่าผมย่างเลาะทั่วแล้วก็บ่เห็นนกขุมจักตัว ปกติหั้น ในช่วงระยะฟักไข่เพิ่นสิบ่หนีจากฮังปานใดดอก สิอยู่วนๆ อยู่แถวฮัง นี่บ่เห็นเลยพี่น้อง โอเคพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย